นุกไปดูในฟอรัมของ เซิร์ฟ Global มานะคะ เพิ่งรู้ว่ามันอัปเดตถึงเอ่อ Dungeon Raid แล้วนะคะ คืออัปเดตเร็วมากอะเร็วกว่าของไต้หวันเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะจะมาเอ่อเหมือน guide trick ในการผ่าน Raid ขั้น สี่ ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม มันง่ายมากนะคะ ทุกคนเล่นๆไปยังไงก็ผ่านเนาะ แต่ขั้น สี่ มันต้องรู้ trick นิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนที่ลงคลิปนี้ไปเนี่ยมันจะมีถึงขั้นไหนแล้วนะคะแล้วก็อันเนี้ยมันจะไม่เต็มจอนะคะ เพราะมันเป็นคลิปเก่าที่นุกเคยอัดไว้นานแล้วนะคะ ตอนนั้นยังใช้ iPad เล่นอยู่นะคะ มันก็เลยไม่เต็มจอ แต่ว่าเพิ่งมีเวลามาลงเสียงก็ตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็คือในขั้นสี่อันเนี้ยมันจะไม่ได้มีด่านเยอะมากมายเหมือนขั้นหนึ่ง สอง สาม ที่ค่อยๆผ่านไปทีละด่านทีละด่านจนไปถึงบอสสุดท้ายใช่ไหม ขั้นสี่อันเนี้ยค่ะ ก็คือพอเข้าไปปุ๊บอะก็คือจะเจอบอสเลย แต่ความยากของขั้นเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่แบบเราต้องไปแบบ kill monster ตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีบอสแค่ตัวเดียว ความยากมันอยู่ที่ skill ของบอสอะค่ะ เราต้องหลบให้ได้ คือถ้าเราหลบไม่ได้อะ คือเปอร์เซ็นต์ที่จะตายอะสูงมาก เออ ถ้าใครที่ เอช พี สูง หรือว่าแบบคนที่ค่าพลัง ซี พี สูงๆหน่อย อาจจะแบบต้านทานได้ค่อนข้างดีใช่ไหม แต่ว่าอย่างนุกเนี่ยที่ไม่ได้เป็นคนแบบ ซี พี สูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโดนนิดๆหน่อยๆก็คืออาจจะตายได้เลย แล้วก็รอบนี้นะคะ มันไม่สามารถแบบฟื้น ฟื้นคืนชีพได้แบบหลายๆครั้งเหมือนในด่านหนึ่ง ขั้นหนึ่ง ขั้นสอง ขั้นสามนะ คืออันเนี้ยมันจะให้เราอ่ะใช้เพชรในการคืนชีพได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็ที่เหลือก็คือจะเป็นการคืนชีพของระบบทีมอะค่ะ ที่ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้ว่าในเซิร์ฟ global เขาเล่นกันยังไงนะ แต่ในเซิร์ฟไต้หวันอะจะให้ engineer เป็นคนใช้เท่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็น trick ที่แบบนุกเล่นกับคนในกิลด์แล้วก็แบบในเซิร์ฟไต้หวันที่เขาใช้กันนะคะ ให้ทุกคนดูที่พื้นนะคะ มันจะมีทั้งหมดห้าแถว พยายามดูแถวแต่ละแถวไว้นะคะ มันจะมีแบบแบ่งเขตชัดเจนว่าแถวนี้สิ้นสุดตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม พยายามดูแถวอันนี้ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจำ skill ของบอสกัน ถ้าสมมติมือเป็นสว่านแบบนี้นะคะ ให้หลบที่แถวริมสุด แล้วกระโดดเข้าไปตรงแถวถัดไป ไม่สามารถอยู่แถวริมสุดได้ตลอดนะคะ เออ ให้ทุกคนย้อนกลับไปดูก็ได้นะ นุกไม่ทำภาพ replay นะคะ แล้วก็อันนี้ถ้ามันทุบลงตรงกลางเนี่ย ตอนแรกเราห้ามอยู่ตรงกลาง เราต้องอยู่ริมก่อน แล้วค่อยกระโดดเข้าไปตรงกลาง ทุกคนไป replay ดูนะ ฟังคำนุกแล้วก็ไป replay ดูนะคะ skill มันก็จะวนๆหลักๆอยู่แค่ไม่กี่อันนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้คือมันแบ่งทีมให้เป็นทีมมืดกับทีมสว่าง ให้ทุกคนวิ่งไปตามแบบตามกลุ่มทีมของตัวเองนะคะ ถ้ามืดต้องอยู่ซ้ายมือ แล้วก็สว่างต้องอยู่ขวามือนะคะ ห้ามอยู่ผิดฝั่งเด็ดขาดนะคะ ถ้าอยู่ผิดฝั่งเนี่ยมันจะทำให้เราห้ามแบบเหมือนกลิ้งไม่ได้ แล้วก็เดินช้าลงนะคะ อันนี้มาสว่างอีกแล้วเห็นไหม อยู่ขอบริมสุดแล้วก็เข้าไป ในแถวถัดไป อันนี้เป็นแบบวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ทุกคนจะอยู่ตรงแถวตรงกลางก็ได้ แถวที่นุกบอกเนี่ยคือแถวแนวตั้งจากมุมมองที่เรามองเข้าไปหาบอสนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็น feel แบบลูกระเบิดอะทุกคน แล้วมันจะมีแสงเลเซอร์เข้ามานะคะ แต่อันเนี้ยคือเราต้องหลบให้ดีนะ ถ้าลูกระเบิดอันไหนมันไม่โดนแสงเลเซอร์ยิงอะแถวที่มีลูกระเบิดนั้นอยู่มันก็จะระเบิดแบบนี้นะคะ แล้วก็คือตายแบบนี้เลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามองดู skill ของบอสต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ให้ฟังนะคะ ว่ามันจะมีอะไรอีก นุกว่าทุกคนน่าจะจำ skill สว่านได้แล้วนะคะ เพราะมันออกบ่อยเนาะ เนี่ยมาอีกแล้ว คือตอนที่มันออก skill อะค่ะ มันไม่ได้อยู่ช่องสุดท้ายนะ ทุกคนระวังด้วย ตอนที่มันออก skill ให้เราอยู่ช่องริมสุด แล้วพอมันออก skill ไปแล้ว ให้เรากระโดดเข้าไปตรงกลาง นึกภาพออกไหม ทุกคนไป replay ดูนะ ขอพูดคำเดิม ก็คือ replay ดู อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนที่มันทุบตรงกลางเนี่ย เราจะไม่สามารถอยู่ช่องตรงกลางได้เลย เราต้องอยู่ริมขอบนะคะ แล้วพอมันทุบลงไปแล้วเนี่ย เราค่อยกระโดดเข้าไปตรงกลาง ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือมันจะจับผู้เล่นไว้ เอ่อ ซ้ายขวาข้างละคน คือจับแบบสุ่มเลยนะคะ แล้วก็คนที่โดนจับเนี่ย ถูกปล่อยออกมาเนี่ย ยังไงก็ตายนะคะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ ไม่สามารถหนีได้ด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ คือพอมันหมุนมือแบบเนี้ยค่ะ ไอ้บนหัวเราที่ตอนแรกเป็นมืดเนี่ย บางทีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสว่างนะคะ หรือบางทีก็เป็นมืดเหมือนเดิม แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เป็นการสุ่ม อันนี้สว่านมาอีกแล้วนะคะ ให้ดูเห็นปะ ถ้าเกิดว่าสว่านมันออกด้านขวามือเนี่ย คนที่อยู่ด้านขวาต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ส่วนคนที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยสามารถชิลได้เลยยังไงก็ไม่ตายนะคะ แล้วก็มันจะมีอีก skill หนึ่งที่ทุบลงสองจังหวะแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ยืนอยู่แถวริมสุดนะคะ จะปลอดภัยมากนะคะ มันก็จะออกซ้ายขวาสลับกันไปนะคะ แล้วแต่เลย แต่ว่ามันจะทุบตรงอันแถวเกือบสุดท้าย แล้วก็ไปทุบตรงกลางนะคะ เป็นแบบนี้เสมอนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติมันขึ้นแท่นแบบนี้มานะคะ ให้เราเนี่ยพยายามไปยืนให้มันเต็มทุกแท่นนะคะ โดยเฉพาะอันหน้าๆที่อยู่ใกล้ๆบอสอะค่ะ ถ้าเกิดว่าแท่นไหนไม่มีคนยืนมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เป็นไฟฟ้าช็อตๆแบบเนี้ย เออ มันจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะคะ เพราะว่า space ในการหลบ skill ของบอสมันแบบถูกจำกัดอะ เราไม่สามารถไปเหยียบไอ้ที่มันเป็นแบบไฟฟ้าช็อตอันนี้ได้นะคะทุกคน ถ้าเหยียบไปแล้วเนี่ยก็คือจะถูกช็อตทำให้ขยับไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากพยายามเหยียบยืนบนแท่นนั้นให้ครบทุกอันนะคะ โดยเฉพาะอันหน้าๆใกล้ๆบอสนะคะ อันนี้ย้ำเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นมินิเกมใน dungeon นี้อีกทีหนึ่งนุกเรียกมันว่ามินิเกมเนาะ ให้ดูว่าบนหัวเราอ่ะเป็นธาตุอะไรเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็วิ่งผ่านตรง เส้นที่เป็นสีนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าอันเมื่อกี้ที่นุกแบบโดน stun ตรงเนี้ย เพราะว่านุกไปเหยียบกับพื้นที่เมื่อกี้ที่มันเป็นไฟช็อตๆอ่ะ คือวิ่งแล้วแบบไม่ทันดูนะคะ นึกว่ามันจะหายไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ทันหายดีนะ ก็ไปเหยียบก่อนก็คือจะถูกช็อตแบบนี้นะคะ ถึงได้บอกว่าพยายามยืนให้เต็มทุกแท่น โดยเฉพาะแท่นหน้าๆ อันเนี้ยย้ำสามครั้งแล้วนะ เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆนะคะ พอผ่านด่านสุดท้ายแล้วให้ทุกคนไปยืนกองกันนะคะ พอมันขึ้นแถบวงกลมข้างล่างเนี่ยเราค่อยแบบเขาเรียกอะไรนะกลิ้งออกนะคะ แบบเนี้ยจะดีกว่า ถ้าทุกคนยืนกระจัดกระจายกันเนี่ย คือตายหลายคนแน่นอนนะคะ ให้ไปยืนกองกันดีที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมีวงกลมขึ้นที่เท้าแบบนี้นะคะ ก็คือให้ทุกคนวิ่งไปเรื่อยๆ เป็นการสลัดมันออกนะคะ ห้ามยืนอยู่กับที่นะคะ หลังๆเนี่ยพอเลือดมันลดเยอะอะ มันจะออก skill ถี่ขึ้นนะคะ เราต้องหลบให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้กลับมาอีกแล้วที่นุกย้ำนักย้ำหนานะคะ ก็คือให้ยืนให้มันเต็มทุกอันนะคะ ถ้ายืนไม่เต็มก็คือเดี๋ยวก็จะไม่มีที่หลบกันอีกนะคะ เนี่ยเห็นปะ คืออันหน้าๆสำคัญมาก ไม่มีคนไปยืนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นทุกคนยังเล่นไม่ค่อยเป็นกันนะ นุกว่า skill อันที่ออกบ่อยสุดอะก็คือการทุบสองจังหวะแล้วก็สว่านนะคะ ทุกคนไปจำให้ดีเลยนะว่ามันหลบยังไงนะคะ มันออกแบบถี่มากอะทุกคนเห็นปะเนี่ยออกอีกแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไปพอหลังๆเนี่ยเลือดมันลดน้อยลงนะคะ บอสมันเลือดลดน้อยลงเนี่ยมันก็จะออก skill ถี่ขึ้น ก็ต้องหลบให้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็พอมันออก skill แบบนี้นะคะ เหมือนประสานมือไว้ข้างหน้าเนี่ย เราต้องวิ่งเข้าไปหลบในอ้อมกอดของมันนะคะ ขอใช้คำว่าอ้อมกอดเนาะ ก็คือมันจะดันออกมาสองแถวนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามยืนสองแถวแรกที่เป็นแถวแนวนอนนะทุกคน ให้ยืนแถวที่สามเป็นต้นมานะคะ แล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปหลบในอ้อมกอดของมันนะคะ ถ้าไม่เข้าไปหลบก็คือตายแน่นอนนะคะ ทุกคนจำเป็นมาก คือใครที่อยู่เป็นแบบธาตุมืดก็หลบฝั่งด้านซ้ายไป ที่แบบบนหัวเราเป็นธาตุมืดอะค่ะ ใครที่เป็นแบบธาตุแสงก็คือหลบฝั่งแสงไปนะคะ ไม่ต้องแบบข้ามฝั่งมานะ เอาจริงๆบอสตัวเนี้ยมันมี skill อยู่แค่ไม่กี่อย่างนะคะ มันก็จะออกสลับสลับวนๆกันไปนะคะ ให้ทุกคนดูได้เลยนะ มันออกอยู่แค่ไม่กี่อย่างจริงๆนะคะ แต่ว่าพออย่างที่นุกบอกไปตอนแรกนะคะ ว่าพอเลือดมันแบบลดเยอะขึ้นเนี่ย มันจะออก skill ถี่ขึ้นนะคะ เราก็ต้องหลบให้เร็วขึ้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มันจะหลบยากขึ้นด้วยตรงที่แบบบางทีอะตอนที่มันทุบสองจังหวะ ปกติแล้วเราแค่หลบตอนมันทุบใช่ปะ แต่อันเนี้ยเราต้องหลบพื้นที่พื้นด้วยอะ มันจะมีระเบิดที่พื้นขึ้นมาค่ะ ก็คือต้องดูว่าถ้าพื้นเรืองแสงขึ้นมา ห้ามไปยืนบนพื้นเรืองแสงนะคะ ต้องหลบเท่านั้นเนาะ แล้วก็นี้มินิเกมมาอีกแล้ว เห็นปะ ทุกคนเห็นว่ามันมีอะไรแปลกไปปะ ก็คือมันจะมีเหมือนเป็นคลื่นออกมาใช่ไหม คลื่นอะห้ามโดนตรงๆนะคะ ถ้าเป็นคลื่นแบบนี้เราต้องกลิ้งใส่คลื่นค่ะ ห้ามแบบยืนหรือเดินผ่านไปตรงๆนะคะ ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะตรงกับแบบสีบนหัวเราก็ตามนะคะ ต้องกลิ้งอย่างเดียวนะคะ พอเล่นจนถึงเส้นสุดท้ายด่านสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมว่าไปยืนรวมกลุ่มกับคนอื่นๆด้วยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้นะคะ แล้วค่อยกระโดดออกมาทีเดียวนะ แบบนี้นะคะ เห็นปะ นุกวิ่งช้าไปนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าใช้ iPad เล่นแล้วมันดีเลย์นะคะ skill ต่อไปที่มันจะออกนะคะ ก็คือหมุนมือนะ หมุนมือแบบนี้ก็คือเปลี่ยนธาตุบนหัวเรานะคะ ว่าเราต้องเป็นฝั่งไหนนะคะ นุกต้องวิ่งไปซ้ายสุดซึ่งไม่ทันแน่นอนนะคะ คือสังเกตได้จากที่แบบถ้ามันประสานมือแล้วแบบตั้งใจว่าจะ ทุบลงตรงกลางอะค่ะทุกคน ห้ามอยู่ตรงกลางเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นก็จะตายแบบที่นุกเป็นแบบเนี้ย ต้องอยู่ริมสุดก่อนนะคะ ขอบริมสุดจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ แล้วค่อยพอมันทุบไปแล้วอ่ะ ค่อยกระโดดลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ เห็นปะ บอกแล้วว่ามี skill อยู่แค่ไม่กี่อันจริงๆนะคะ ไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะทุกคน แค่พยายามไปจำว่าแต่ละ skill อ่ะมันต้องหลบยังไง ถ้าออกด้านซ้ายต้องหลบยังไง ออกด้านขวาต้องหลบยังไง มีอยู่แค่สว่าน ทุบสองจังหวะ ทุบตรงกลาง แล้วก็เหมือนเหมือนดันออกมาที่เราต้องวิ่งเข้าไปหลบในอ้อมแขนของมัน คือมีอยู่ไม่กี่อย่างจริงๆ บางคนอาจจะแบบว่าทำไมมันต้องมานั่งจำวิธีการหลบ skill นู่นนี่มันเยอะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนเล่นๆไปเดี๋ยวมันก็จำได้เอง มันสำคัญมากอะเพราะว่าเราอะมีฟื้นคืนชีพได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือใช้เพชรแบบคืนชีพอะได้ครั้งเดียว แล้วก็แบบทีมอะที่ใช้ร่วมกันอะห้าครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นมันแบบ จำเป็นอะที่ต้องตายให้น้อยที่สุดอะอย่าเป็นภาระของคนในทีมนะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยถ้าแบบพอมีคนตายมันก็เสีย buff ไปใช่ป่ะ แล้วมันก็จะทำให้เราอะสามารถ kill บอสได้ช้าลง แล้วพอ kill ได้ช้าลง มันก็จะออก skill ถี่ขึ้น ออก skill ถี่ขึ้น แล้วเราก็จะหลบไม่ได้ หลบไม่ได้ตายหมดก็คือเริ่มใหม่ เสียเวลานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็คือด้านซ้ายที่จับเนี่ยนุกเป็นคนโดนเองนะ ก็คือสวยมาก ทุกครั้งที่เล่นนุกจะต้องเป็นคนโดนจับตลอด แล้วคือคนเล่นมีตั้งยี่สิบกว่าคนนุกต้องโดนจับทุกรอบเลย คือสวยมาก แล้วก็รอบนี้ไม่มีฟื้นคืนชีพแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ไปหมดแล้ว แล้วให้ทุกคนสังเกตดูที่พื้น เห็นปะ แท่นไหนที่ไม่โดนเหยียบตอนที่มันเป็นแท่นอะ ก็คือจะเป็นแบบเนี้ย เป็นไฟฟ้าช็อตๆแบบเนี้ย แล้วทำให้เราแบบหลบยากขึ้น แล้วนุกก็พูดซ้ำเหมือนเดิมตลอดนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆนะคะ ให้ทุกคนดูเนี่ย skill มันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ อันนี้ก็มาสว่านอีกแล้ว แล้วก็ต้องระวังที่พื้นที่เท้าของตัวเองด้วย นอกจากจะต้องมาคอยหลบบอสแล้วก็คือต้องหลบ skill ที่มัน random อยู่ดีๆจะโผล่ขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยนะคะ เออ ก็จะประมาณนี้ทุกคน มันก็จะมีอย่างที่บอกไปมีอยู่แค่ไม่กี่ skill ไปจำให้ได้ ยังไงก็เล่นได้แน่นอนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ Engineer สำคัญมากนะคะ ห้ามตายต้องหลบให้ได้ทุก skill นะคะ ถ้า Engineer ตายก็คือจบทั้งทีมเลยนะ